อาการแรกของโรคไต เพราะโรคไตไม่มีสัญญาณจำเพาะโรค แต่ต้องระวังเรื่องปัสสาวะผิดปกติและมีอาการบวม โรคไตเป็นภาวะที่ไตถูกทำลาย ทำให้การทำงานของไตผิดปกติ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของไตลดลง โดยสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท โรคไตเฉียบพลัน เป็นภาวะที่การทำงานของไตเกิดความผิดปกติอย่างกระทันหัน หรือเกิดโดยไม่ทันตั้งตัว ส่งผลให้การควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายเกิดความเสียหาย ซึ่งภาวะนี้สามารถรักษาให้ไตกลับมาทำงานปกติได้ และโรคไตเรื้อรัง เป็นภาวะที่การทำงานของไตค่อยๆเสื่อมประสิทธิภาพลง เป็นระยะเวลามากกว่า 3 เดือนขึ้นไป โดยภาวะนี้อาจมีอาการแสดงทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว ทำให้หลายคนไม่ทราบว่าตนเองกำลังเสี่ยงเป็นโรคไตเรื้อรัง ซึ่งภาวะนี้จะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ จำเป็นต้องรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไต อาการของโรคไตในช่วงแรกของโรคผู้ที่เป็นจะยังไม่มีอาการแสดง เพราะอาการส่วนใหญ่จะแสดงออกมาเมื่อไตได้รับความเสียหายไปมากแล้ว โดยหากมีอาการเหล่านี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นโรคไตไม่รู้ตัว ปัสสาวะมีความผิดปกติ เช่นปัสสาวะมีฟองมากเกินผิดปกติ ปัสสาวะปนเลือด หรือปัสสาวะบ่อยขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน มีอาการบวมตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น หน้าบวม ตาบวม หรือเท้าบวม สังเกตได้โดยเอานิ้วกดค้างลงไปบริเวณที่บวม หากมีรอยบุ๋มโดยที่ผิวไม่คืนตัว แสดงว่าอาจเป็นสัญญาณของโรคไตค่ะ บางรายอาจซูบผอมลง เนื่องจากน้ำหนักที่ลดลงจากการเบื่ออาหาร รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย มีผิวหนังซีด หรือมีจ้ำเลือดขึ้นง่าย ปวดหลังหรือปวดเอวข้างใดข้างหนึ่งผิดปกติ คลื่นไส้อาเจียน ความดันโลหิตสูงผิดปกติ อาการเหล่านี้บางอาการอาจเป็นอาการที่ไม่จำเพาะเจาะจงต่อโรคไตทั้งหมดค่ะ แต่ผู้ที่เป็นโรคไตจะทำให้มีอาการเหล่านี้ได้เช่นกัน หากสังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่เข้าข่าย ควรรีบเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรับการรักษา เนื่องจากอาการที่แสดงออกมาบ่งบอกถึงโรคไตที่เข้าสู่ระยะลุกลามแล้วค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399